ใครชอบทะเลต้องหลงรักที่นี่แน่ๆ ทริปนี้เราจะพาไปเมือง Gangneung เมืองเล็กๆริมทะเลฝั่งตะวันออกของเกาหลี เมืองที่เต็มไปด้วยลมทะเล เสียงคลื่น คาเฟ่น่ารักน่ารัก กับบรรยากาศอบอุ่นแบบเกาหลีเกาใจสุดๆ เราจะพาไปนั่ง ซี ที Bus เลียบทะเล ต่อด้วย Beach Train วิ่งขนานไปกับขอบฟ้า ชมวิวต้นสนเรียงรายสมชื่อ The Pine City ไปปั่น rail bike ริมชายหาดให้ลมตีหน้าเย็นๆ แวะเดินเล่นบ้านโบราณสักหน่อยให้ได้ feel เกาหลีแท้ๆ แล้วก็ไปชิมอาหารท้องถิ่นจานเด็ดประจำเมือง ทุกมุมของ Gangneung อ่ะเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อคนรักทะเลเลยอะ บรรยากาศมันทั้งชิลโรแมนติก แล้วก็เที่ยวเองไม่ยาก จริงๆแล้วทริปนี้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เล็กๆของเราที่ตั้งใจจะไปตามทะเลทั่วโลกให้ได้มากที่สุด และ Gangneung ก็เป็นอีกหนึ่งทะเลที่ทำให้เรายิ้มได้ง่ายๆอีกครั้ง ไปไปกัน
Words are making crosses.